ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยฮีโน่สมาร์ทฮาร์ทโก
โตโยต้าลีสซิ่ง
ซิ่ง Thailand คาตอส
เอาล่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้ว
คาราตามะอย่างที่บอก
คาราตามะ
ใช่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแบบว่าแปลกมากคุณเมย์เดี๋ยวทำความเคารพก่อน
ค่ะ
คอนนิจิวะ
โอ้โห
เป็นคนเรียบร้อยมาก
หัวนี่เดี๋ยวจะทิ่มลงไปในน้ำจิ้ม
คือเป็นคนญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เป็นคนญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนิดหน่อย
นี่หน่อย
นี่ภาษาไทยไม่ได้
และที่ไม่ที่เหลือ
ไม่ได้เลย <laughs> ก็เป็นคอนเซปต์ที่เป็นเขาบอกว่าปิ้งย่างนะครับ
ค่ะ
ก็มี
แต่สไตล์การจัดร้านก็เก๋แล้วนะ
นี่เลย เก๋แล้ว
ใช
บอกเลยว่านี่มีพี่เชฟนั่ง
่
คุกเข่าเราอยู่ให้
ใช่
ให้
แล้วเห็นมีไม้พายนี่คือเขาไว้ทำอะไรไว้ตีเรา
ไปตีเหรอ
แต่ก่อนอื่นเราสวัสดีแขกรับเชิญก่อน
อ่ะสวัสดีแขกรับเชิญเราก่อนสวัสดีค่
นอกจากเราจะตื่น
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
เต้นจาก
ค่ะ
นี่ละ
ใช่ใช่สวัสดี
แขกรับเชิญเราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะมาเป็นหมู่คณะเขาไม่ค่อยฉายเดี่ยว
ครับ ใช่ อันนี้ไม่เคย
แต่วันเนี้ยมาก็ไม่ใช่ว่ามาฉายเดี่ยวเขา
ถูก
คือเอาเขาอะมาเป็นเหมือนแบบตัวแถมอะ
ใช่
ตัวประกอบ
ตัวประกอบตลอด
ตัวประกอบ
ถือว่าเป็น
ขอนั่งนิ่งๆวันนี้นั่งนิ่ง
<laughs> นี่เลยน้องออมแนะนำตัวเลยดีกว่า
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อออมนะคะวริยามพุทธะค่ะ
นี่เลย
อันนี้คือแขกรับเชิญเราจริงๆอันนั้นคือ
แขกรับเชิญเราจริงอันนี้เป็น
ๆตัวประกอบ
ตัวประกอบ
ตัวประกอบ
ว่าดังมากกระแสโซเชียลกระแสโอ้โหทุกอย่าง โฟกัสตรงนี้ตอนนี้ยอด follow Instagram
ยอด follow อยู่เท่าไหร่คะ IG
เยอะเยอะกว่าแคมอีก
ตอนนี้เหรอคะ ไม่เยอะน้อยกว่าเขาอีกค่ะ
แต่ก็คือเป็นกระแสเพราะว่าเนื่องจากฟุตบอลไทย
อ่าใช่
ตอนนั้นไปเชียร์เวียดนามเล่าเหตุการณ์หน่อย
ยังไงยังไงทำไมถึงแบบว่ามีคน
ก็
follow เยอะจากฟุตบอล
ตอนนั้นไป เชียร์ที่เวียดนามอะค่ะทีมชาติไทยกับเวียดนามค่ะ
ครับ ครับ
ก็ไปอยู่ตรงกลุ่มกองเชียร์ของกลุ่มของคนไทยแต่จริงๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วอันนั้นคือเป็นบัตรที่ต้องเสียตังค์นะแต่จริงๆแล้วแคมป์
อ๋อ
อ๋อ
เขามีบัตรให้เป็นบัตร VIP แต่ไม่นั่ง
แต่ไปนั่งอีกที่หนึ่ง
เพราะตรงนั้นเนื่องจากตรงนั้นอ่ะมันเป็นคนเวียดนามเยอะ
อืม
ครับ
ด้วยเราก็เลยแบบว่าคิดว่าเออเราอยู่กับคนไทยเยอะๆ
อ๋อ
มาดี
ดีกว่า
อ่
สบายใจ
ไหมอะไรอย่า
า
กว่า
งงี้ใช่ใช่
แบบอยากมีกองเชียร์แบบอยู่เยอะๆอุ่นใจกว่าประมาณนั้น
ใช่ใช่แล้วคือแบบอารมณ์ตอนนั้นมันแบบมันต้องเต้นอ่ะพี่นึกออกว่าแบบมันก็ลุ้นบอลด้วยเนาะเราก็แบบว่า
ใช่ไหมแล้วกล้องจับมาพอดีปั๊บ
ปึ๊บ
อ่า
โอ้โห
เกิดเลย
ไม่รู้เราไม่รู้ตัว
ออกอยู่ประมาณ 3 นาทีอ่ะ
โอเวอร์วะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไอ้แคมป์ยังไม่ถึงอ่ะ
<laughs> กำลังจะพูด
แคมป์ยังอยู่ไม่ถึงเลย
กำลังจะว่านี่วิ่งแทบตาย
ไม่เห็น
ออกอยู่ 2-3 วิ
ตอนนั้นยังแคมป์ยังไม่มา
เห็นเฉียวเฉียว
ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลง
ด้วยตอนนั้นแคมป์ยังไม่
ยังไม่
แล้วรู้ไหมว่าแฟน
ได้ลง
ลงด้วย
นั่งอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย
อยากคิดว่านั่ง
คือให้บัตรไปก็คิดว่าอยู่ตรง VIP
ก็ไม่คิดว่าจะไปอยู่ตรงนู้นแล้วกล้องจับนานมาก
อะไรอย่างนี้ อืม
นานไม่พอแล้วก็ยังแบบโอ้โห รู้สึกจะขึ้นกล้องแบบดังทั่วเวียดนามเลยใช่ไหม
อาจจะเป็นสเปคคนเวียดนามหรือเปล่า
อ๋
อื
อะไรอย่างงี
อแต่ไม่รู้ว่าสเปค
้
ม
เวียดนามไม่รู้แต่สเปคแคมป์แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวก่อนอื่นเรามา
อ่ะ
พอของปากพอละเดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างนะยังไงขอเชิญพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนจากที่ร้านมาแนะนำ
ไอ้ ก็นี่เป็นพี่ครับผมโอนามาวะเดสกะนี่
นี่แปลว่า
ญี่ปุ่น ชื่ออะไรครับนี่
อ๋อ
อ๋อ
เป็นผู้จัดการร้านชื่อบัณฑิตครับ
พี่บัณฑิต
ครับ
พี่บัณฑิตนะคะเป็นผู้
นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
จัดการร้าน
ชื่อคาราตามะนี่แปลว่าอะไรดีกว่า
แปลว่าร้านที่คัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศกับเครื่องดื่มชั้นเยี่ยมไว้คอยบริการ
อ๋อ
คาราตามะแปลว่าร้านที่คัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศแล้วก็เครื่องดื่มชั้นเยี่ยมเพื่อมา
ครับ
ขออีกทีพูดสโลแกน
บริการ
เงี้ยมีเงี้ย
บอกว่า
อะไร
เดี๋ยวกันอันนี้ตื่นหรือยัง
ยังไม่ คือช่วงนี้มันยังโพเพ
โอ้
เย็นเย็น <laughs> ยังไม่ได้เวลา
แต่พอสักประมาณ3 ทุ่มไปเลยเนี่ยโอ้ยคึกคัก
วิ่งเยอะ
ผมถนัดส้มตำครับผม
ส้มตำ
โอ้
อ่ะมีอะไรบ้างดีกว่าวันนี้ที่ผมแนะนำ
นี่ ยังไงคะ
วันนี้เมนูอาหารที่เราจะสมมติว่าเมนูที่นี่นะครับ
ให้พี่บัณฑิตครับ
concept จะเลือกจาก display ด้านหน้าได้เลยนะครับ
display อ๋อ
ซึ่งเมนูส่วนใหญ่เนี่ย
อันนี้คือของจริง
เป็นของจริงครับผมคือ
ของจริงหมดเลย
ไม่ใช่แบบว่าเป็น display เหมือนที่แบบโชว์ตาม
ใช่
คือถ้าสั่ง
อันนี้
ร้าน
พติพติ
เดี๋ยวทำโชว์อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผมคือลูกค้าอยากทานตัวไหนก็
ทำตรงนี้เลย
คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่า
ชี้ชี้แล้วก็สั่งสั่งเสร็จเชฟ
อ๋อ
เป็นของจริง
ทำไมครับ
พี่แคป
แชมป์อีกแล้ว
อ๋ออย่างอันนี้นี่คือ
นี่คือครับเป็นกระเทียม
ก็เป็นกระเทียมนี่
อ่า
ใช่ครับผม
เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคุณชิ
ไม่
ทุกอย่างเป็น
โร่
ได้ชื่อซาชิโร่
วัตถุดิบที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลย
แท้หมดเลย
ใช่ครับผม
นี่คือมาจากญี่ปุ่น
อ๋อ made in Japan
ครับ
โอ้
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ทั้งของสดและก็ของทุกอย่างนำเข้า
ญี่ปุ่น
โอ
อ๋อเอาละแล้ววันนี้มีอะไรให้ผมมา
้
วันนี้คือเป็น
กับ
เมนูไหนที่
เมนู
นี่
แบบมาแล้วต้องโดน
recommend เลยของทางร้านคือเป็นปลากิมจินะครับปลาตัวสีแดงๆนะฮะ
ครับ
อ๋อตัวนู้น
ปลาตัวสีแดง
ซึ่งตัวนี้ครับลูกค้ามาที่จะต้องทานเลยจะใช้ย่างซึ่งจะเป็น
ที่โผล่หัวมา
ใช้ย่าง
recommend อร่อยที่สุด
อ๋อเขาเรียกประเภทนี้ว่าอาหารประเภทนี้ว่าอะไรนะครับ
อ๋อ
เป็นโรบาตายากิครับเป็นศิลปะการปิ้งย่างแบบญี่ปุ่น
ศิลปะการ
โอ้ยศิลปะการปิ้งย่างแบบญี่ปุ่น
โลบัตตายากินะคะศิลปะการปิ้งย่าง
ครับคือที่นี่ก็จะค่อยๆทานไปเรื่อยๆคุยกันไปจิบสาเกคุยกันไปนะครับคือจะ
อ่า
อ๋อ
ทานแบบไม่เร่ง
ฮะ
ไม่เร่ง
รีบ
ครับ
ให้อิ่มภายในทีเดียวคือทานไป
อ๋อ
เรื่อยๆทาน
เรื่อยๆครับผม
ชิวๆอาหาร
สุนทรีกับรสชาติของอาหาร
เคยมาไหม
ทานไปดูเชฟทานไปเชฟทำเสร็จอย่างนึงก็จะ
อ๋อ
ก็เจอมาอ๋อคลาต
เสิร์ฟให้เราทาน
คือไม้พายอันนั้นคือไว้เสิร์ฟใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่
ถูกต้อง
ไว้ตีเรา
ไว้ตี
ใช่ครับผมไม่
ถ้าทำอะไรผิดก็มือตาไม้
เรา
ไม่จับโอ้ยเมื่อกี้ไม่จับ
ตีนะ เดี๋ยวถามว่าเคยมาแบบนี้ไหมลาตา
เชฟตีมือ
ไม่เคยค่ะ
บัญญา อะไรนะครับ
โรบาตายากิ
โรบาตายากิเคยไหม
โรบาตายากิ
ไม่เคย
ลองดูดีกว่า
พี่แคมไม่เคยพามากินอะไรอย่างนี้เลยปกติพี่แคมพาไปกินประมาณไหน
ออกบางนาก็หลงแล้ว
ห้ วยขวาง
เมื่อกี้ก็หลงเลย
เมื่อกี้ก็
นี่
มาก็หลงเมื่อ
หลง
ก็หลงมาอ่ะโอเคมีอะไรวันนี้มีอะไรมี
กี้หลงจริง
อ่ะนอกจากปลา
ปลาละอ่ะ
ครับมีปลาแล้วก็มีหอยเชลล์
นี้แล้ว
มีหอยเชลล์
นะครับหอยเชลล์ย่างสาเกนะ
หอยเชลล์อู้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ครับผมแล้วก็จะมีเนื้อคาโกชิมะ
เนื้อคาโกชิมะ
เนื้อคาโกชิมะ
เป็นเนื้อเกรด A5 นะครับเป็นเกรดพรีเมียมเหมือนกันจากที่นี่
ครับ ครับ
โอ
นะครับส่วนที่ไม่ทานเนื้อก็จะเป็นหมูเป็น
้
หมู
เป็นหมูจานหมู
อ่ะ
นะแล้วก็จะมีครับแล้วก็ทีนี้จะมีเป็นมันอามาอิโมะครับตัวนี้เป็น
คุโรบุตะ
season
อะไรนะครับ
อามาอิโมะ
อามาอิโมะ
อ๋ออาไมโมะใช่มันเป็น
ครับผม
season ของเขา
ใช่ตัวนี้จะเป็น season ประมาณ
อ๋อ
มาถามพี่ออมดีกว่าตอนนี้ ทำอะไรอยู่
ทำงานอยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ค่ะ
อืม <laughs> ตอนนี้อ๋อนี่ก็กินเนี่ย แล้วต้องระวังด้วยนะเดี๋ยวพอเขากินของเขาเสร็จแล้วเขาจะเอาของเราไปเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่สุวรรณภูมิ
เออเออ สุวรรณภูมิค่ะ
เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์แล้วไปเจอกันได้ยังไงอ่ะกับคุณแคมป์
เจอ เจอกันในอินสตาแกรมค่ะ
อ๋อ
คือเขาไป follow เรา หรือยังไง
เขามากดไลค์ถี่มาก
ไอ้
อ๋อ
เขามากระหน่ำไลค์ถี่มาก
เหมือนแบบบางคนที่เขาจะชอบชงไงว่าแบบเออจะไลค์เยอะไปขั้นถึงไหนที่ก็บอกว่า
อ่าอ่า
ไลค์ให้
ไลค์
ใช่
รู้
ไลค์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 
ใช่ใช่ไลค์ให้
เขาเรียก
ให้รู
รู
ไลค์ให้รู้้
้
ให้สะกิด
อ่าอ่าแล้วเราก็แบบว่า
ไลค์ให้รู้ว่ารัก
ไลค์ให้รู้ว่ารัก
เอ้ยทำไมถึงไลค์ถี่จังแล้วเลยกดเข้าไปดูปุ๊บอะไรอย่างงี้เราก็เลยไปไลค์เหมือนแบบขอบคุณนะไลค์ตอบขอบคุณ
อ๋อ อ่า อ๋
เชื่อ
นะอะไร
อ
ว่า
อย่างงี้
ไม่มีใครรู้แน่นอนใช่ไหมเคยบอกใครยังเรื่องนี้
ก็ยัง
ใช่ไหม
ไม่ใช่เลย
คงไม่มีใคร
คือเขามากระหน่ำไลค์ก่อน
ใช่ใช่ใช่
โดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
ไม่รู้
ไม่มีแบบไม่มีเครือญาติไม่มีเพื่อนไม่มีสายสัมพันธ์อะไรที่แบบว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างงี้ไม่มีเลย
ไม่
ไม่มี
ไม่
อ่ะแล้วคุณแคมมูลไปกดไลค์เขาได้ไงอ่ะ
ช่วงนั้นมันว่างด้วยครับเป็นคนที่ชอบเล่นอินสตาแกรมอยู่แล้ว
อ่า
ส่วนใหญ่จะเล่นมากกว่า Facebook
อ่ะ
ไปกดตรงนี้แน่เลยแบบว่ามันจะมีเหมือนตัว search อะ กดปุ๊บมันก็จะมี
แล้วมันจะขึ้นมาใครก็
อ่าใคร
อินสตาแก
ไม่รู้
ก็ไม่รู้เยอะๆใช่
รมใครก็ไม่รู้ขึ้นมาเยอะแยะไปหมด
ขึ้นมาเลย ผู้หญิงคนนี้ใครก็เลยเข้าไปดูอะไรเงี้ย
สะดุดตา
แล้วเหมือนแบบเราเป็นคนชอบคนแบบตัวไล่ไล่เลี่ยไล่ไล่เลี่ยกันอะไรประมาณนั้น
ไล่ไล่โอเคสูงสูง
อ๋อส่วนสูง
อ่าใช่ใช่ประมาณ
สูงสูง
แสดงว่าไม่ชอบผู้หญิงตัวเล็กๆพอไป
นั้น
คุณแคมป์ไปเจออินสตาแกรมของออมแล้ว ก็ไปกดไลค์อยู่ๆก็เข้าไป follow เลย
กดครั้งแรกเกือบ20 รูป
วันละ 20 ลูก
โอ้โห
คิดว่า คิดว่าถ้าแบบ
ถ้ารู้
ไม่ใช่ดาราเอาจะขึ้น
คือเดี๋ยวก่อน
รู้ตัวแน่
แน่นอนจะขึ้นในหน้าเนี่ย
ไปกดเยอะขนาดนี้เนี่ยจริงๆแล้วคือ จุดประสงค์คือ
อยากรู้จัก
ชอบชอบ
ต้องการให้เขารับรู้ว่าเราชอบเขา
เนี่ย ใช่ใช่
เขาเรียก love at first sight
อ่
ใช่
ปกติเจอไงแต่นี่เจอในรูปก็ประทับใจแล้ว
า
แต่ตอนรู้ว่าเป็นนักบอลความรู้สึกแรกเป็นยังไงเราเคยมีแฟนนักบอลมาก่อนไหม
เออใช่ใช่
ไม่เคยค่ะเราแม่ตอนแรกไม่คิดด้วยว่าเขาแบบเป็นนักบอลแบบจริงจังอะจริงจังอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อคิดว่าเตะบอลเล่น
คิดว่าเออใช
ทรงไม่ได้
่
ๆนัดกับเพื่อนแบบสนามแบบหญ้าเทียม
แม่เขาไม่ยอมรับ
ตอนแรกเหรออ๋อ
โอ้
ก็ดูสภาพเลยมึง
นี่มี
เหมือนปุ๋ยปะล่ะ ทำงานอะไร
อ่า
เรียนจบไหมที่ไหนอะไร
เออ
อ่า
ยังไงพ่อแม่ทำงานอะไร
อ่า
เขาถามอย่างนี้เลย
อืม
อ่า และ
จนแบบเขาก็มารู้อะไรเงี้ยว่าผมอ่า
จริงจังเรื่องฟุตบอล
ใช่ใช่
คือในชีวิตนี่ไม่เคยคิดว่าจะมีคนที่แบบว่า เตะแต่ฟุตบอลเป็นอาชีพไงเพราะว่าไม่
เป็นนักฟุตบอลอาชีพเออ
อ่ะใช่ใช่แบบว่าเราคิดว่าเขาคงต้องทำงานอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คืออยู่วงคนละโคจร
อย่าง
อาจจะเป็นอาชีพ
เลยว่างั้นเถอะ
อย่าง
เออใช่เราไม่รู้
เสริมอะไรอย่างนี้
อย่างจะเข้าไปจีบใครเงี้ยอ่ะเขาเป็นนักศึกษาเงี้ย
อืม
ผมมาเข้าไปบอกว่าผมเป็นนักฟุตบอลเตะบอลอยู่เนี่ยเดี๋ยวเย็นไปซ้อมบอล
อืม
เออเช้าถึงบ่ายโมงว่างนอนเขาถามว่าทำอะไรเล่นโทรศัพท์คือมันไม่มีใครเชื่อว่า
อืมอืม
อาชีพเนี้ยจะเลี้ยง
อืมอืมอืม
ครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้
ประมาณนั้น
อ่าฮะ
แม่เขาก็เลยแบบงงว่ามีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยความที่หลายๆคนเนี่ยในอาจต้องบอกต้องยอมรับจริงๆว่าบ้านเราหลายๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าอาชีพนักฟุตบอล
สมัยใช่ไหมเมื่อ2 ปีที่แล้วยังไม่เปิดเท่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี้ตลาดฟุตบอลยังไม่
เอ อ
บูมขนาดนี้
ก็คิดว่าเอ๊ะเตะบอลอย่างเดียวเลยเหรอไม่ทำอะไรก็ คนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วรายได้จากฟุตบอลได้มาจากตรงไหนอะไรยังไง
ถูกต้อง ที่จริงรายได้ฟุตบอลเยอะกว่า ไอ้นี่ด้วยซ้ำนะจริงๆนะถ้าอยู่ที่ว่าความตั้งใจความ
อ่าใช่ใช่
หลายๆอย่างแล้วพอรู้จัก
ด้วยความสามารถด้วยอะไร
แล้วแรกๆจนทำให้แคมป์ก็ทำให้แม่ออมแล้วก็ที่บ้าน
พิสูจน์ให้เห็น
ใช่ใช่ครับก็เหมือนแบบ
ยอมรับ
เขาทำอะไรให้เรารู้สึกว่า
ประทับใจผู้ชายคนนี้
ประทับใจชนะใจเราจนกระทั่งว่าตัดสินใจว่าเนี่ยแหละคนเนี้ยแหละที่เราจะคบเป็นแฟนละ
เขาเป็นคน เอาใจเก่ง อืมเอาใจเก่งนะ
อืม
เออแบบว่าเราก็เป็นคนแบบตลกอะไรเงี้ยอยู่ด้วยเราก็แบบว่าบางทีเราอารมณ์เสียแต่อีกที่หนึ่งแล้วเราเจอ
เจอนี่ก็อารมณ์เสียหนักกว่าเดิม
อารมณ์เลยนะก็เดิมอาจารย์
ไม่ไม่ไม่ ไม่เขาจะชอบทำอะไรตลกตลกตลกให้เราแบบว่าเออแบบลืมลืมเลยเออก็ขำๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่กับเขาจะรู้ว่าเขาเป็นคนตลกนะ
อืม
กวนกวน
อารมณ์ดีเป็น
อ่าใช่
กวน
คนอารมณ์ดี
ใช่ชอบแบบเล่นมุกอะไรแบบของเขาไปอ่ะ
นี่ไง
เป็นตัวสีสันเลยแหละ
อืม ใช่ใช่
ก็เลยประทับใจ
ประทับใจ
แสบไหม
มาก
มากเลยอ่ะ
<laughs> แสบเรื่องอะไรบ้าง
เขา แสบเรื่องอะไรเหรอ
<laughs>
ต้องดูในสนามเขาแสบไหมเวลาแบบเขาเล่นอะไรเงี้ยจะมีแบบ
ใช่
เออเขาจะมีแบบ
เล่ห์เหลี่ยมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
กวนๆมากกวนๆหน่อยประมาณนั้น
ใช่มากวนๆหน่อยก็ไม่ได้แสบมากหรอกอืมก็แบบสไตล์เขาอะสไตล์คนแบบว่ากวนๆอย่างนี้แหละ
อื ม ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าคนเนี้ย โดนเลยโดนใจ
ก็อยู่ด้วยเราก็โอเคอยู่ด้วยเราก็แบบว่า
โดนใจ
happy อย่างเงี้ยมีความสุข
อืม
เอาละนี่ก็เป็น
หัวเราะทั้งวันคึกคัก
ที่มาจริงผู้ชายตลกเนี่ยสวยมักนกตลกมักได้อย่างที่เขา
อ่า
อ่าอ่า
บอก
ใช่นี่ไง
อ่าอ่า
วางแผนอย่างอนาคตนะ
ถาม
ไปถอนหายใจทำไม
เรา
<laughs>
ไม่ได้
ต้องถามต้องถาม
ถอนหายใจเลย
ถอน
ฝั่งนี้
ทำตรงนี้อะ
เขาวางมาเยอะ
ผมก็วางไว้เยอะ
ก็ทะเลาะกันบ่อยเรื่องนี้
อืมยังไง
แต่แบบผมเป็นคนที่แบบ วันนี้พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าผมอยู่แค่ตรงนี้ไงใช่ว่า
เราไม่รู้ อยู่กับปัจจุบันก่อน
ใช่ผมจะอยู่กับปัจจุบันมากกว่าแต่
เพราะถามว่าตอนนี้
ไม่หรอกแต่ feel ผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงก็อย่างที่บอกไงใช่
อายุเท่าไหร่
อืม
26 ครับ
26 อันนี้
24ค่ะ
24ก็ยังมีเวลา
เยอะ
คุณเมย์แต่ง
โอ้ยอย่า
อายุเท่าไหร่
โอ้อยู่
ถาม
โย
มัน
นเข้าบ้านไปเลย
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าฟางเส้นสุดท้าย
ฟางเส้น
โอ้ยมาเป็นตัว
เมนูที่บอกว่า finale ที่สุดก็คือ
finale
อันนี้แหละ นะครับ
ปลาอะไรนะคะ
คิจิ คิงกิเคงกิ
ปลาคิงกิ
คิงกิ ในประเทศไทยไม่มีแน่นอน
อ๋อปลาคิงกิ
ありがとうありがとうありがとうございます
เราก็ต้องมา
มา
ถ่ายรูปกันก่อน
เออ
เท่มาก ปลาก็ดูแบบเท่
โอ้ย มันบอกว่าร้อนบอกเงี้ย
เออ
ปลาผมเท่มาก หลายๆรสชาติรวมกันนะครับอ่ะอันนี้เราได้ชิมเมนูของ อาหารของร้านคาราตามะละ
อืม
ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวยังไงก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณครับอาริกาโตโกเซมัส
อาริกาโตโกไซมัสอาริกาโต
very good สุโกย อร่อยมากครับ
โออิชิ
อร่อยจริง
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นนิดหน่อยแล้วกัน
ๆเราอยากรู้ว่าแหละ
พิสูจน์
ความร้าวฉานคือไงของเรา
มันจะเป็นพิสูจน์เกมความรักหรือเกมความแค้นก็ไม่รู้นะเดี๋ยวยังไงช่วงหน้ามาเจอกันนะครับ Bangkok United TV ครับผม เปิด
มาก
มองเห็นไหมอ่ะ
ออกมาเป็น
สนับสนุนโดย